ปลานิลเข้ามาครับพี่น้อง เข้ามาฝูงหนึ่งเลย โดนครับพี่น้อง บ่โดนจังได๋จ่อๆปานนี้ติ เด้อ ใส่สีไข่อยู่ครับพี่น้อง บ่รู้ว่าโดนจังได เอา ถือกามอยู่ครับพี่น้อง กลางเป้ามับเลย มามามา มามาอืม อ่าถุงงามอยู่ครับพี่น้อง พี่ สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกมื้อนี้กับพาพี่น้องมา รอเบิ่งบักลายครับพี่น้องอยู่เขื่อนห้วยพุงนี่ล่ะสัตว์ไปแล้วตัวนึงย่างเขามาซ้อมเบิ่งอย่างนี้พอดีพ่อปลานิลครับพี่น้องก็เลยสัตว์ไปแล้ว ช่วงนี้น้ำขึ้นครับพี่น้องนี่น้ำเขื่อนขึ้นแล้วเดี๋ยวผมให้เบิ่งสภาพไม้นะครับพี่น้องที่ น้ำขึ้น น้ำแง่หน่อยๆแถวนี้ก็น้ำท่วมเบิด ปกติแล้วตรงนี้สิบ่มีน้ำเลยครับพี่น้องแถวนี้แต่ตอนนี้คือน้ำขึ้น <laughs> ผมก็เลย พามา ซ่อมเบิ่งอยู่ น้ำแง่งจังซี่ล่ะ ผมเห็นปลานิลแล้วกันดอก <laughs> ผมก็เลยว่าสิ เฮ็ดห่านไว้นี่ครับพี่น้อง เฮ็ดห่านไว้นี่แล้วก็นั่งจอบกันเพียบักลายมันเข้ามาเพราะว่าปลานิลเข้ามาเล่น เพียบักลายมันเข้ามาตามปลานิลครับพี่น้องมาเดี๋ยวเฮ็ดห่านนำกันก่อนครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องห่านยิงปลาผม โอ้เสียเวลาไปสองชั่วโมง <laughs> มื้อนี้ก็แดดดีดีครับพี่น้อง ร้อนเหงื่อแตกเหงื่อแตน อยู่บ่ได้เราต้องถอดเสื้อ มาเดี๋ยวมานั่งลุ้นนำกันดีกว่าครับพี่น้อง ว่าสิ พ้อเพิ่นบ่บักลายนี่ กับ ไม้แบบนี้ แดดที่ดีพร้อมมื้อนี้มานั่งลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง โดนครับพี่น้อง ปลานิลปลานิล ตัวบ่ใหญ่ดอกครับพี่น้อง จึงว่าบ่กล้าดึงแฮงมันสิหลุดครับพี่น้อง เอ๊ะ ลองเบิ่งว่าโตมันส่ำใดครับพี่น้อง เป็นแต่เอาบ่ซั่นเด้ เขามาเป็นฝูงเลยครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ ผมก็เลยลองซัดเบิ่ง เดี๋ยวนะ โอ้มันเขางามพอดีเดี๋ยวน้องบัดนี้เอา โอ้ย เขางาม อืม ว่าบ่อยากลงมา มันเห็นอยู่ในน้ำบางเที่ย เห็นว่าตัวน้อยแต่ว่าพอยิงขึ้นมาแล้วตัวใหญ่ก็มีเด้อครับพี่น้อง อืม สวบอยู่ทางบุญก็มี มาเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้ก่อนครับพี่น้อง ถ้ามันตัวบ่ใหญ่ ปานไหนบ่พอกินผมก็สิบ่ยิงอีก จักสิไป ข้างอีหยังเนาะ โอ้ย เอาหลุดแล้วครับพี่น้อง อืม ฝ่ามือหนึ่งครับพี่น้องโอ้ บ่คือดอกครับพี่น้องโอ้ย ฝ่ามือหนึ่งแต่ว่าก็ ใส่ปนใส่ปนนี่ปนอิ่มคือกันเด้ครับพี่น้องนี่ <laughs> ประมาณนี้ปนอิ่มคือกันเด้ มา เดี๋ยวนั่งซ่อมเบิ่งบักลายกันต่อครับพี่น้อง พี่น้องเห็นน้ำเปลี่ยนนวมๆอยู่พุ่นบ่ครับพี่น้องพุ่นน่ะ อันนั้นเป็นฝูงปลานิลครับพี่น้องใส่ซ้ำตัวที่ผมยิงเมื่อกี้นี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวถ่าเบิ่งนั่งถ่าเบิ่งบักลายกันครับพี่น้องถ้าบักลายบ่เข้ามาก็ สัตว์ปลานิลน้อยล่ะครับพี่น้องไปหมก <laughs> ไปบอกบ่ยอมเข้ามา <laughs> เข้ามาไก่พูดว่าแล้ว อย่าเข้ามาไกลว่า มันก็ อดบ่ได้แล้วครับพี่น้อง <laughs> ผมว่าสิบ่ซัดแล้วล่ะแต่ว่าก็อดบ่ได้ <laughs> กล้วยกล้วยมาวนดูเว้ย อุ้ย เนื้อขาดหลุดไปแล้วครับพี่น้อง อู้ยเสียดายเสียดาย <laughs> ไปปล่อยมันซะ ปลานิลหน่อย มาเดี๋ยวซ้อมมึงน้ำกันอีกจะเข้ากันครับพี่น้อง คำถิ่มซื่อๆครับพี่น้อง บ่เห็นสนมันเลย <laughs> น้ำขึ้นรอบนี้ถือว่าแปลกอยู่ครับพี่น้อง บักลายบ่ บ่เข้าแง่บ่เข้าคู <laughs> ปลานิลก็คือกันปลานิลก็เห็นแต่ตัวน้อยๆครับพี่น้องแปลกแปลกแปลกยอมรับเลย เอ้ย คือสิหมานซ้ำนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวมื้ออื่นผมยังพามาเลาะเบิ่งใหม่ครับพี่น้อง อยากฮู้คือกันว่ามันมันไปจังใดมันไปอยู่จังใดครับพี่น้องช่วงนี้ <laughs> น้ำก็คือขึ้นแล้วเออแปลกแปลกแปลก ไปครับพี่น้อง กลับบ้านเลยดีกว่า บ่หมานมื้อนี้ คุณ
เออ
อันนี้ได้ปลานิลมาโอ้
ฉันสนปลาเธอแล้ว
ยังนี่ <laughs> ไปเก็บเห็ดมาบ่
โอ้นาเอามาให้
ปุ้ย เบิ่งครับพี่น้องเห็ดปวก
อยู่บ้านซื่อๆก็ได้กินเห็ด
เห็ดปวกอันนี้ยังอันนี้เห็ดกอบ่
เห็ดหมากไม่ใช่หรอ
เห็ดกอคือได้หมากคือ
เห็ดน้ำหมากไม่ใช่หรอ
ป๊าดเบิ่งครับพี่น้อง ได้กินแล้วเด้อเห็ดปวก <laughs> โอ้ได้แนวมักเพิ่นละบาดนี้เอาได้เนาะปลาเป็นมันแล้วเนาะบาดนี้ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันแกงเห็ดใส่ปลาให้ก็ได้
แกงเห็ดแกงแกงได้เห็ดปวกได้บ่
ฮะ
แกงได้เห็ดปวกได้บ่
ได้หมด
แกงเห็ดปวกใส่ใส่ปลานิลนี่เนาะ
ใช่
เออแซ่บๆเดี๋ยวถ่ายกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องบุ้ยคักเลยมื้อนี้แกงเห็ดปวกใส่ปลานิลนี่สุดยอด นี่ครับพี่น้อง สับเรียบร้อยสำหรับ ปลานิลตัวนี้สี่ขีดแม่นบ่เจ้าของสี่ขีดห้าขีด
อืมห้าห้าห้า
ห้าขีดครับพี่น้องตัวนี้ <laughs> นี่เห็ดปวกครับพี่น้องนี่ เห็ดปวกเจ้าของบ่ได้เก็บเองดอก <laughs> หนาวมาให้เอาปลานิลเขาเสียไปใส่ตัวหนึ่ง
<laughs> ฮะ นี
ปลานิลเสียไปใส่ตัวหนึ่ง
่ไง นี่ทอด
เอาเอาไปทอดแล้วว่ามันเสียเอาแกงเบิด
อืม อันตัวเท่านี้เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วเหรอตัวน้อยๆอ่ะ
มี บ่ได้เอามาหลายคือว่ามันตัวน้อยโพด
อุ้ยตัวเท่านี้แหละทอดอร่อยฉันชอบใช่
แซ่บ เอาเออเออเออเดี๋ยวมื้อหลังสิเอามาให้หลายๆดอกถ้าเห็นอีกนะ
เอามาโลด
<laughs> มื้อนี้ มื้อนี้เห็นหลายอยู่แต่ว่าเห็นบ่ได้เอามา
คือบ่เอามา
เอาก็ว่ามันตัวน้อยโพดเนาะ
โอ้
ก็ไว้ให้มันใหญ่เป็นซั่นแล้ว ไผสิฮู้ว่าคนสิมักกินตัวซ้ำนี่
ไว้ มันก็อิ่มข้าวได้เหมือนกันตัวล่ะ
<laughs> <laughs> มื้อละมื้อหลังจังสิได้ยิงให้เพิ่นล่ะครับพี่น้องถ้าแม่นเห็นอีกอะ <laughs> คือสิบ่ได้จงดอกบาดนี้
เอามาโลด
เห็นใส่ซ้ำใดคือสิได้ซัดเบิ่งเบิดล่ะแม่บ้านผมเพิ่นมักครับพี่น้อง อันนี้ปรุงเครื่องแล้วแม่นบ่นี่
ใช่
ปรุงเครื่องเที่ยเดียวพร้อมกับข้าวเบียร์ใส่โคกสูตรเก่าคือเก่า
อืม
เอ้ยน้ำจักฮ้อนบ่ฮ้อนเอาเทใส่โลด
อืมใส่แบบนี้แหละ
เอาบ่ทาน้ำฮ้อนก่อนบ่
คนเอา ก็คนเอา
แล้วแล้วปลาเดี๋ยวบัดนี้ปลาสิใส่ตอนใดตอนน้ำฮ้อนหรือน้ำบ่ฮ้อนหรือจังซี่เลยสิเทลงเลยบ่
หือรอให้น้ำร้อนก่อน
<laughs> โอ้หัวลงก่อนพร้อม
อืม อืม
น้ำเดือดซ้ำนี่ก็เอาลงเลยนะ
เอาลงเลย
โอ
เดี๋ยว
้
นี่ แอม
สูตรพิเศษเพิ่นครับพี่น้องเฮ็ดปวกดิเฮ็ดปวกดิ โอ้บ่เห็นเห็ดปวก วื้อจวดลงไปครับพี่น้องพี่นะของแซ่บอยู่พี่ เอ้าแล้วที่เหลือนี่ดิ
อืมเอาไว้แกง
ไว้แกงกินต่างหากนะ
มัน อืม
เอาอันนี้ก็แกงคือกันมันบ่คือกันบ่
ไม่
ว้าย
ฉันจะไว้กินของฉันคนเดียว
<laughs> ก็แล้วแต่
แค่นี้ก็พอแล้ว
บื้อเพิ่นสิเพิ่นสิแกงแต่เห็ดครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นมักเพิ่นมักเห็ดปวกอ่ะเพิ่นสิแกงแต่เห็ดปวก เพิ่นบ่อยากใส่ปลานำว่าซั่น มันมีรสชาติเดี๋ยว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 กินปลาแล้วสิ
อื
ติดใจแกงปลาใส่เห็ดได้บัดนี้
ม
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งเครื่องก่อนโอ้เครื่องผักสมปอยครับพี่น้องผักอีตูซ้ำเนี่ย
ใช่
ลูกโดดใส่ให้น้ำอยืนบ่
ใส่แล้ว
อ๋อปิดฝาปิดฝา
นี่ไงลูกโดด
อืม รอรอรอครับพี่น้องบัดนี้รอเห็ดสุก
อืม
เขาว่าสุกแล้วล่ะเจ้าของโดนบัดนี้แล้ว ให้เพิ่นเบิ่งกันนะ
ห่อนห่อน วางใส่นอห่อนว่ะ
อื
เออ
อโอ้ยควันหุยหุยครับพี่น้อง
เห็นปะ
ยื้อ
แซ่บ
เห็นอยู่แล้วเห็นแต่น้ำ
แซ่บคักกระดอเนาะ
อุ้ยอุ้ย
เออ
เท้าเท้าตอนเห็ดตอนป่าขึ้นมาให้เบิ่งเนี่ย อืมมันเงียบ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 อุ
อุ้ยเห็นอ้ยู่บ่
ย เฮ้ย
อุ้ยมันมัน
เห็นแต่หัวปลา
มันจะตีแตกแล้ว
เอาเอาตักโลดชิมชิมมันก่อนแน่ชิมมันก่อนแน่มันแซ่บอยู่บ่ ก็แซ่บตัวเนาะมักจังไดก็แซ่บคือเก่าแม่นบ่ โอ้ย
อืม
พอดี
อืม
พอดีเก่าล่ะปรุงเองซิมเองเนาะเอาตักใส่ถ้วยมากินน้ำเนี่ยหิวข้าวแล้ว มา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 ครับพี่น้องบาดนี้ พี่ โอ้
อืม
สัตว์เลยครับพี่น้องบาดนี้ อืม
ชิมสิ
ขอก่อนเลยเห็ดปวก อืม ใส่ละเห็ดปวกดิ เดี๋ยวเดี๋ยวขอตักไม้ก่อนครับพี่น้อง
นี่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 
มันบ่ได้ตอนเห็ดปวก <laughs> อีอืมน้ำนี่ มาครับพี่น้อง ขอซิม แกงเห็ดปวก
ใช่
ใส่ปลานิล
ครั้งแรกของปี
อืม
น้ำลายไหล
โอ้มื้อนี้ยกสองโป้ครับพี่น้อง
อืมเห็ดปวกที่รอคอย
เจ้าของล่างบ่ร้อนบ่เห็ดปวกคือหัด
อืมช้างต้องสี่ห้าน้ำ
อืมโอ้โหเพิ่นแกงบักเปื่อยเลยครับพี่น้อง หาตอนปากบ่พอเปื่อยไปเบิด
อืม
อืม
ฟิน
หัดคู่ดอกเลยว่ะ โอ้ยสร้างคนหลังบ่ร้อนเด้
โอ้ยล้างอย่างดีเลยดิ
อืมมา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 ครับพี่น้อง ของแซ่บอีกแล้วมื้อนี้เจ้าของบ่ได้หาเองก็ยังได้กินเนาะ
อืมขอ
อืมคนดวงดีจังซี่ล่ะบ่แม่นผมเด้อันเว้าอยู่นี่ คือแม่บ้านผมนี่
อ้าวไม่ใช่น้าเหรอน้าจะได้มาดิล่ะ
อืมน่าแล้วได้แล้วก็แบ่งมาให้กินนั่นเด้เฮาถือว่าดวงดี
<laughs>
เพราะว่าเฮาบ่ได้เก็บเองอืม
อ่ะตักมาให้ลูกโดดด้วยอ่ะ
โอ้ก็แกงโดนเนื้อปลานิลเปื่อยยุ่ยเลยครับพี่น้องละลายในปาก โอ้เอาคักเอาแน่อยู่
ส้มปล่อย
เห็ดปวกอืมโอ้ยดอกใดก็ฮัดดอกนั่นครับพี่น้องแม่บ้านผม
โอ้ยล้างอย่างดีล้างต้องหลายรอบพร้อม
ล้างบ่ร้อน เดี๋ยวของกินบ่ฮัดบ่น่ะ
อืม
ว้ายเจ้าของเฮ็ดเนาะ <laughs> อิหยังก็ดีเบิดเลยเจ้าของเฮ็ด
<laughs> ถ้าผู้อื่นจมให้ปวดปวด
อืมเพราะมันเขาเฮ็ดเบิ่งเนี่ยหันจมปุดๆเลยเด้ออืมแซ่บสุดยอดแล้วครับพี่น้องว่านนี่วันก่อนนี่กินแกงเห็ดแกงเห็ดขมมื้อนี้จะกินแกงเห็ดปวก
<laughs> วันนี้ไม่ต้องรอนาน
เอาหนึ่งก็มากิน
อุ้ยลืม
ของว่าแซ่บ
อืมก็มัวแต่ซดเห็ดอะไรจะคำกันนะ <laughs> เฟิร์นเห็ดเนาะ
เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปลองอีกครับพี่น้อง ถ้าเห็น ถ้าเห็นบักไส้นี่ นี่ ในบ้านผมเพิ่นบอกว่าแซ่บเหมือนกันนี่ไส้นี่ไส้นี่ไส้สองขีด <laughs> มีขายบ่ในตลาดไส้นี่
อืม
มีเด้เนาะ
ไม่มี
มาหมายถึงว่าเขาเจ้าก็เอาไส้นี่ล่ะมานึ่งมา มาเฮ็ดปลานึ่ง
ไม่มี มีแต่
เฮ็ด
มีแต่ห้าขีดใส่นี้ครึ่ง
เฮ็ดปลาทอดเอาเหรอ
ใช่
รู้สึกว่าแต่น้อยๆกินปลาไส้นี่เนาะอืม แซ่บอีหลีครับพี่น้องเนื้อมัน เนื้อมันพลอย อืม ไส้นี่ไหม มันพลอย
เวลาอาบเกลืออะไรมันก็เข้าไง
อืม แม่แม่มันบ่คือตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่บ่ค่อยแซ่บเอ้ยบ่แม่น เดี๋ยวมันสิบ่ได้
อืม
ตัวใหญ่หนังมันบ่เป็นจังซี่ อืมบ่ผิดบ่ผิด
อืมที่มาสั่งมาแท้
ถือ ถือว่าบ่เคยเว้าเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นมันสิบ่หมาน
<laughs>
อืมแซ่บคือกันหมดล่ะตัวใหญ่ตัวน้อยก็แซ่บคือเก่าล่ะ ถ้าบ่หมานตัวใหญ่ก็แสดงว่าเป็นนำคำเว้าเจ้าของเนี่ย <laughs> ปากบ่ดีหลาย <laughs> อืม คำใดก็แซ่บ
เอามาโลดแนวมันจะอิ่ม
สิตัวน้อยตัวใหญ่ก็เอาเบิดเนาะ
อืม
โอเค
กินได้เบิด
เดี๋ยวจัดให้ครับพี่น้อง
มักเบิดบอกยัง
สองนิ้วก็เอา สามนิ้วก็เอา
อืม
เอาใส่เนาะ
ถ้ายิงได้ สองนิ้วอะถ้ายิง ถ้าเธอยิงได้
อืม ถ้ามันอยู่ไกลมันก็ถือเก่าน่ะ
เฮ้ยทำไมทีตัวใหญ่อยู่ไกลขึ้นมาถือ
แต่มันอยู่ไกลนะมันเลยบ่ถือ
ห่วย เปล่าอันจังมักใหญ่
อืม อืม
อืม
ส่วนน้ำมันร้อนครับพี่น้อง
อืม
โอ้สุดยอด หอมเห็ดปวกห่วยๆ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ซ้ำนี้ก่อนละครับพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมื้ออื่น พาไปแก้มือ หมายเก่าห่านเก่า นั่งเฝ้าคักๆก่อนว่ามันแม่นอีหลีบ่บักลายนี่มันหายไปไส บ่เห็นกันเลยครับพี่น้องกับบักลายนี่ เดี๋ยวต้องไปพาเลาะเบิ่งแต่คักๆล่ะเพราะว่าผมก็อยากรู้กันว่ามัน มันไปอยู่จังใดช่วงนี้น้ำก็ขึ้นแล้ว <laughs> ไปครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า อืม